เรื่องราวคดีความของ Diddy ที่เหมือนจะเงียบลงไป กลับกลายมาเป็นประเด็นที่กำลังลุกโชนขึ้นอีกครั้งบนโลกโซเชียล ไม่กี่วันที่ผ่านมามีการเปิดเผยถึงผู้ร่วมกระทำผิด ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมกระทำชำเราเด็กผู้หญิงที่มีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้นครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงปี สองพัน หรือก็กว่า ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งคนที่ถูกกล่าวหาก็เป็น rapper ที่ทุกคนรู้จักและทรงอิทธิพลมากที่สุดของวงการฮิปฮอป ซึ่งคนคนนั้นก็คือชอน คาร์เตอร์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Jay-Z นั่นเองครับ สามีของตัวแม่เบอร์หนึ่งของวงการอย่าง beyonce โดยเหตุการณ์ทั้งหมดและข้อกล่าวหาที่ Jay-Z ถูกอ้างว่าตัวเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมกระทำชำเราเด็กผู้หญิงที่มีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ อาจจะยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมีความเป็นมายังไง จริงๆแล้วนะครับทางช่องของเราก็ได้ทำ playlist เอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครขี้เกียจย้อนกลับไปดู เราก็จะมา recap กันสั้นๆ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้กันอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าใครอยากข้ามเนื้อหาตรงส่วนนี้ก็สามารถกด time stamp เพื่อรับชมเนื้อหาในส่วนอื่นได้เลยครับ โดยคดีของตัว Diddy มันเริ่มต้นมาจากการถูกฟ้องร้องในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม หรือประมาณหนึ่งปีก่อนหน้านี้ โดยอดีตแฟนสาวอย่างแคสซี่ โดยเธอได้กล่าวหาว่าตัวของ Diddy ได้ทำร้ายร่างกายเธอ และใช้กำลังในการล่วงละเมิดทางเพศ เป็นเวลามาหลายปี ตลอดช่วงเวลาที่พวกเขาคบกัน มันยังรวมถึงการใช้สารเสพติด การข่มขู่ทางจิตใจ เพื่อที่จะครอบคลุมตัวเธอ จนสุดท้ายมันมีคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของ Diddy ที่มีการทำร้ายร่างกายแคสซี่ แฟนสาวของเขาขณะที่อยู่ทางเดินของโรงแรม แต่เรื่องราวและก็เหตุการณ์ของ Diddy กับแคสซี่ มันกลับจบลงอย่างรวดเร็ว หลังจากมีการไกล่เกลี่ยกัน Diddy ได้จ่ายเงินจำนวนมากให้แก่แคสซี่ ที่เป็นอดีตแฟนสาวของเขา เหตุการณ์ที่มันจะจบ แต่ก็ไม่ได้จบลงไป หลังจากเหตุการณ์นี้มันได้จุดประกายให้เกิดการฟ้องร้องจากบุคคลอื่นที่ถูก Diddy กระทำชำเรา และเปิดเผยเรื่องราวที่ดำมืด เกี่ยวกับปาร์ตี้สุดวิตถารอย่าง White Party ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวของ Diddy ถูกจับ มันนำไปสู่การตรวจค้นบ้านที่พบกับเจลหล่อลื่นกว่า หนึ่งพัน ขวดอยู่ในบ้านของ Diddy และตัวเขาเองก็ถูกตั้งข้อหาด้วยข้อหาการค้ามนุษย์ การกรรโชก และข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ อีกหลายรายการ มีการเปิดเผยถึงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของ Diddy ที่มักจะจัดปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า White Party โดยใน White Party นั้นมันก็ยังจะมีโซนที่เรียกว่า Freak Off Party โดยทุกคนที่เข้ามาร่วมในงานปาร์ตี้นี้ต่างจะใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีขาว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มันตามธีมของปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า White Party โดยปาร์ตี้นี้มันยังมีโซนที่เรียกว่า Freak Off Party ที่มีการใช้สารเสพติดไม่ว่าจะเป็นโคเคน เคตามีน รวมไปถึงการร่วมเพศกันอย่างโจงครึ่ม และด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ของดิดดี้มันทำให้เหล่าคนดังหลายคนถูกขุดขึ้นมาว่าใครบ้างที่เคยไปร่วมงานปาร์ตี้สุดวิปริตของดิดดี้มาแล้วบ้าง ซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนดังหลายคนถูกแชร์ออกมาแล้วมากมาย ว่าเคยเข้าร่วมปาร์ตี้กับดิดดี้แต่หลายคนเองก็ได้ให้การปฏิเสธว่าเขาไปแค่งานปาร์ตี้ White Party เท่านั้น ไม่ได้เข้าไปร่วมบริเวณโซน Freak Off Party ที่มีการร่วมเพศหรือเล่นยากัน ปัจจุบันตัวของดิดดี้ยังอยู่ในเรือนจำและมีผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความเป็นจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเลยทีเดียว ซึ่งเหยื่อเองก็มีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ชาย ผู้หญิง เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เป็นเพศไหน ถ้าดิดดี้ต้องการตัวคุณแล้ว คุณก็แทบจะหนีไม่พ้น ตัวของดิดดี้และก็ Jay-Z รู้จักกันมานานมากนะครับ พวกเขาทั้งสองคนรู้จักกันประมาณในช่วงของยุค เก้าสิบ ที่ในขณะนั้น ดิดดี้ที่เป็นเจ้าของค่ายเพลง อย่างค่ายเพลง Bad Boy Records ที่มีศิลปินอย่างบิกกี้เป็นศิลปินหลักในขณะนั้น ส่วนทางด้านของ Jay-Z เองก็เพิ่งหัดแรปและกำลังสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง และสุดท้ายตัวของ Jay-Z ก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานปาร์ตี้ของดิดดี้ โดยเหตุการณ์ที่ Jay-Z ถูกกล่าวหาว่าร่วมกระทำชำเราเด็กผู้หญิงที่มีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น มันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณปี สองพัน นะครับ ในงานเลี้ยงหลังประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Music Award เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพัน ในขณะนั้นตัวของเหยื่อเองมีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี เธอถูกเพื่อนของเธอมาส่งที่งาน Music Award ในเมืองแมนฮัตตัน รัฐนิวยอร์ก ตัวของเธอเองพยายามที่จะเข้าไปที่งานประกาศรางวัล แต่ด้วยจำนวนคนที่มันเยอะมาก แล้วเธอเองก็เป็นเด็กแค่อายุ สิบสาม ปีเท่านั้น มันจึงยากมากที่จะเบียดเสียดเข้าไปในงานได้ เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นแล้วตัวเธอจึงตัดสินใจมองหาคนที่จะช่วยให้เธอเข้าไปในงานประกาศรางวัลให้ได้ครับ เธอมองเห็นคนขับรถลีมูซีนคันหนึ่งนะครับ เธอจึงเดินเข้าไป พยายามพูดคุยกับคนขับรถลีมูซีนที่จอดอยู่ใกล้ๆ ซึ่งคนขับรถคนนั้นเนี่ยเขาได้บอกว่าตัวเขาเองได้ทำงานให้กับดิดดี้ เขาได้พูดกับเธอว่าตัวของดิดดี้เจ้านายของเขาชอบเด็กสาวที่มีอายุน้อย และตัวเธอนั้นเหมาะสมอย่างมากที่จะเป็นของขวัญให้กับดิดดี้ เรียกได้ว่าตรงสเปคเจ้านายของเขาอย่างมากเลยครับ ตัวของผู้ชายคนนั้นที่เป็นคนขับรถของดิดดี้จึงได้ชักชวนเธอให้มางานเลี้ยงหลังจากจบงานประกาศรางวัล ซึ่งตัวเขาเองก็ได้บอกกับเธออีกว่าเขาต้องขับรถพาดิดดี้แล้วก็แขกคนอื่นๆไปงานปาร์ตี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นจึงจะกลับมารับเธอ ทางด้านหญิงสาวอายุ สิบสาม ปี ถึงแม้ตอนนี้เธอจะไม่สามารถเข้าไปงานประกาศรางวัลได้แต่อย่างน้อยก็โชคดีอย่างหนึ่งที่มีคนมาชวนให้ไปงานปาร์ตี้ที่มีเด็กคนดังแน่นอนครับเธอเองก็จึงตัดสินใจที่จะไปกับเขาด้วย ทางด้านของหญิงสาวใช้เวลารอประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีหลังจากนั้นคนขับรถของดิดดี้ก็ได้ขี่รถกลับมารับเธอไปยังบ้านสีขาวสุดหรูหลังใหญ่ที่มีทางเข้าเป็นรูปตัวยูหลังจากมาถึงที่งานก็มีผู้ชายสองคนเดินออกมาให้เธอได้เซ็นเอกสารบางอย่างซึ่งขณะนั้นเองนะครับเธอก็ไม่ได้อ่านเอกสารหรอกแล้วเธอก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าที่ให้เซ็นมันคือเอกสารอะไรก่อนที่ภายหลังนะครับเธอจึงเชื่อว่าเอกสารที่เธอได้ทำการเซ็นลงไปนั้นมันคือเอกสารเก็บรักษาความลับเพื่อไม่ให้แขกหรือผู้ที่มาร่วมงานเปิดเผยถึงกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้นั้นหลังจากเธอที่เดินเข้ามาสู่ในงานปาร์ตี้มันช่างเป็นภาพที่เต็มไปด้วยคนดังจำนวนมากอยู่รอบตัวมีการใช้สารเสพติดกันอย่างโจ๋งครึ่มพร้อมทั้งพนักงานที่มีการเดินวนเสิร์ฟเครื่องดื่มอยู่ไม่ขาดสายตัวของเธอเองยอมรับนะครับว่าเธอได้รับเครื่องดื่มมาจากพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งมันเป็นเครื่องดื่มสีแดงอมเหลืองมีรสชาติคล้ายกับน้ำส้มน้ำแคนเบอรี่แล้วก็มีส่วนผสมบางอย่างที่ออกรสชาติขมหลังจากเธอจิบลงไปนิดนึงเธอกลับรู้สึกมึนงงและวิงเวียนศีรษะจนตัวเธอต้องเดินหาที่นอนภายในบ้านของดิดดี้ที่กำลังจัดงานปาร์ตี้อยู่นั่นเองครับตัวของเธอเดินไปมาในบ้านหลังนั้นจนมาเจอกับทางเดินที่มีห้องหลายห้องเรียงรายอยู่เธอจึงตัดสินใจเข้าไปในห้องที่ดูเหมือนว่าเป็นห้องนอนที่ว่างเปล่าก่อนจะเอนตัวนอนลงเพื่อพักผ่อนชั่วครู่ห้องนี้มีเพียงแค่เตียงขนาดใหญ่และไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆทั้งสิ้นและขณะที่เธอกำลังนอนอยู่นั้นเองมันก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นครับเธอได้อ้างว่า Jay-Z Diddy แล้วก็คนดังที่เป็นผู้หญิงโดยในตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้นะครับแต่มันก็มีข่าวลือออกมาว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นเจนนิเฟอร์โลเปสก็เป็นได้เพราะในช่วงเวลานั้นนะครับทั้งดิดดี้แล้วก็เจนนิเฟอร์โลเปสมีข่าวข่าวมีความสัมพันธ์กันเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวก่อนที่ภายหลังความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเริ่มห่างกันหลังจาก Jay-Z และก็ดิดดี้เข้ามาในห้องนอนตัวของดิดดี้เข้ามาหาเธอโดยท่าทางดุดันและดูแววตาที่บ้าคลั่งเขาคว้าตัวเธอแล้วก็พูดว่าเธอพร้อมแล้วที่จะปาร์ตี้ และเหตุการณ์หลังจากนั้นเธอก็ได้อ้างว่าทั้ง Jay-Z และก็ดิดดี้ต่างผลัดกันข่มขืนเธอในขณะที่มีอีกคนหนึ่งกำลังเฝ้ามองดูอยู่ในขณะที่มีการกระทำชำเรานะครับตัวของดิดดี้พยายามที่จะทำลายร่างกายเธอแต่ตัวเธอเองนั้นก็ได้สู้กลับและยืนขึ้นมาแล้วชกไปที่คอของดิดดี้จนตัวของดิดดี้ถอยหลังด้วยความตกใจ และเมื่อตัวของดิดดี้ถอยออกไปตัวของเด็กสาวคนนี้ก็ได้รีบคว้าเสื้อผ้าและรองเท้าวิ่งออกจากห้องนอนนั้นโดยที่เธอถือชุดของเธอไว้ที่ด้านหน้าเหมือนผ้าเช็ดตัวนะครับเธอวิ่งวนไปรอบๆในบ้านหลังนั้นที่ขณะนี้กำลังจัดงานปาร์ตี้อยู่จนกระทั่งเธอเจอประตูหน้าบ้านและสามารถออกจากงานปาร์ตี้ได้หลังจากนั้นตัวของเธอเองเดินไปที่ปั๊มน้ำมันและโทรหาพ่อของเธอบอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วให้พ่อของเธอมารับที่ปั๊มน้ำมันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันสร้างความทุกข์ทรมานจากโรค พี ที เอส ดี หรือภาวะป่วยทางจิตหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงและตัวเธอเองยังเผชิญหน้ากับภาวะซึมเศร้ามันถือเป็นเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายมากที่มันเกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงที่มีอายุเพียงแค่สิบสามปีเท่านั้นเธอเก็บความลับจากเหตุการณ์นี้มาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบสี่ ปีก่อนที่จะออกมาเปิดเผยพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและทำการฟ้องร้อง Jay-Z แต่ทางด้าน Jay-Z เองก็ได้ออกมาตอบโต้ในทันทีนะครับว่าตัวเขาเองปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้ออย่างหนักแน่นและเรียกร้องให้กับผู้หญิงคนนี้ที่ทำการฟ้องร้องเขาและออกมาเปิดเผยเรื่องราวในครั้งนี้ออกมาเปิดเผยตัวตนของตัวเองซะ Jay-Z ได้กล่าวถึงผู้หญิงที่มาฟ้องร้องเขานะครับว่าเป็นพวกนักต้มตุ๋นที่ต้องการเงินของเขาและตัวเขาเองจะเปิดโปงเรื่องราวในครั้งนี้ทางด้านทนายของ Jay-Z เองก็ได้ขอให้ศาลได้สั่งให้ตัวของผู้หญิงคนนี้ทำการเปิดเผยตัวตนของตัวเองต่อที่สาธารณะซะโดยให้เหตุผลว่าเธอนั้นต้องการทำลายชื่อเสียงของ Jay-Z และต้องการเรียกร้องแค่เงินเพียงเท่านั้นตัวของผู้หญิงคนนี้ควรจะเปิดเผยตัวตนมาสู้กันซึ่งหน้าซึ่งมันก็มีคำถามหลายคำถามนะครับเกิดขึ้นว่าเราจะสามารถพิสูจน์ได้หรือไม่เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้มันก็กินเวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีมาแล้วและพยานคนสำคัญแม้ว่าจะเป็นคนขับรถลิมูซีนพนักงานปั๊มน้ำมันและพ่อของหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาหรืออาจจะมีคนอื่นๆนะครับในงานปาร์ตี้ในขณะนั้นจะยังสามารถจดจำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้หรือไม่แต่ชาวเน็ตบางส่วนก็ได้มองว่าตัวของ Diddy นั้นมีพฤติกรรมที่มันแย่มากๆทั้งการใช้ความรุนแรงการล่วงละเมิดทางเพศมันจึงจะเป็นไปไม่ได้เลยเหรอที่ตัวของ Jay-Z ที่รู้จัก Diddy มาเป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปีจะไม่รู้เห็นพฤติกรรมของกันและกันสักนิดเลยเหรอและแม้จะเจอข้อกล่าวหาที่มันรุนแรงในขณะนี้นะครับตัวของ Jay-Z เองก็ยังออกงานเปิดตัวภาพยนตร์ที่มีชื่อว่ามูฟาซา The Lion King ที่ลูกสาวของเขาอย่างบลูคาร์เตอร์ได้ให้เสียงพากย์ในภาพยนตร์แอนิเมชันในครั้งนี้ซึ่งขณะนี้ตัวของเธอเองก็มีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้นและมันก็เกิดคำถามขึ้นมาเช่นเดียวกันว่าถ้าเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงขนาดนั้นเกิดขึ้นจริงตัวของ Jay-Z จะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเพราะเหยื่อในขณะนั้นก็มีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีไม่แตกต่างจากลูกสาวของเขาในขณะนี้เลยสักนิดและด้วยอิทธิพลของ Jay-Z มันจึงทำให้ข่าวนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นศิลปินด้วยกันเองหรือกระทั่งเหล่าแฟนเพลง ซึ่งหนึ่งในคนที่ดูจะมีความสุขมากที่สุดเมื่อมีดราม่าเกิดขึ้น นั่นก็คือ ห้าสิบ Cent ครับ ตัวของ ห้าสิบ Cent ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดี ว่าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินที่ชอบกวนตีนคนอื่นอย่างมาก และในครั้งนี้ ห้าสิบ Cent ก็ไม่พลาดที่จะล้อเลียน Jay-Z บนอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา เราก็ต้องมาติดตามเพิ่มเติมกันแล้วนะครับว่าในอนาคตจะยังมีชื่อศิลปินคนไหนถูกฟ้องร้องและเปิดเผยขึ้นมาอีกหรือไม่ กับการเกี่ยวข้องในคดีความปาร์ตี้สุดวิปริตของ p.diddy ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ